สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมรถนะครับ นี่ผมก็แต่งมาแล้วนะ ที่จริงผมอัดไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่นั่นเฮียอะไรเนี่ย จาก Google เฮียโอ้โหสัตว์ ผมอัดไปครั้งแล้วแต่พื้นที่เต็มนะ มีตั้ง6 จิกเต็ม
อืม
นี่ผมจะแต่งเป็นสี ไอ้สัตว์แต่งสีนี้ไม่ได้นะ ติดอินเตอร์หน้าไอ้นี่ก็ไม่ได้ อะไรวะไฟสีดำ ไม่ติดดีกว่า ติดเหรอ
เออเนี่ยมึงดูดิ
กูรู้แต่กูไม่ได้ชอบโอ้ยเฮียรถ เหมือนมิสเตอร์บีนไม่เฮีย นี่ถังเฮียอันนี้คือน็อตไอ้สัตว์ติดไม่ได้ นี่มันคืออะไรไม่รู้ผมก็ติดไปเรื่อยๆสปอยเลอร์ นี่สปอยเลอร์รถ drag นะ อันนี้ผมก็ทำเป็นรถ drag นั้นผมก็จะ ติด กันยกนะครับ
เออถ่าย
เดี๋ยวนะ ติดกันยกก่อน เอ้ากันยกหาย เอ้ากันยกหาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ที่กันยกมันหายไปไหนอ่ะ ไม่ต้องติดที่กันยกก็ได้เดี๋ยวไปเลย ไม่ติดก็ได้ นี่เบาะ ติดสีน้ำเงินไป
อืม
นี่ที่กันยกลืมไปมันมาติดกับไอ้นี่ นี่มันเอาไว้เป็นรถโหลดนะ มันไม่ อันนี้เป็นดุมล้อของรถ โหลดเตี้ยนะ แต่นี่ มันไม่ใช่แนวเอาไว้แข่ง เดี๋ยว ขอเปลี่ยน
เออ
ผมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวข้างหน้าผมจะเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ผมจะเทสรถนะ มันจะกี่ HP นะ จะกี่แรงม้า
ดูร้อยล้อแม่งโคตรสโลว์
3,200 แรงม้าประมาณนี้ 3,200 แรงม้า ก็แรงกว่า Lamborghini กี่เท่าวะ เพื่อนผมมันทำเสียงรถเนี่ย มึงอย่าอวดโอดคนดิ มันจะเป็น แรงกว่า Lamborghini Lamborghini 700ใช่ไหม แต่ถ้า Lamborghini แต่งก็แรงคงจะแรงกว่านี้ ในเกมนี้ไม่มี Lamborghini นะ เอาสัตว์โฆษณาปิดเน็ตก่อน ปิดไปเลย รอแป๊บหนึ่ง
อื
อ่ะ แต่ถ้าเราขับเร็วเราก็โดนตำรวจจับนะ
อ่ะงั้นขับไปสิ
อ่ะ นี่ AE86 อะที่มันเป็นรถดิบอะภูเขาอากิน่า
อ๋อ
เฮ้ยแต่ตำรวจถ้ากูอัดเกือบ200นี่กูโดนตำรวจไล่นะแล้วมันชนรถกูจะพัง ไม่คันนี้อืดจังวะ700กว่าแรงมากเฮ้ยไม่ใช่เครื่องเดิมๆอะ700กว่า
อืม
อันนี้มัน3,000กว่าแรงม้าเลยนะเว้ยเฮีย
โอ้ มันจะอยู่ใกล้นี้
มาติดในตัดไป เอ้ยจัดตำรวจไอ้เหี้ย ตำรวจขับรถ โหดเกิน ไอ้แต่เครื่องร้อนนะ เนี่ยถ้ากูทำไปเรื่อยๆรถก็เตรียมเครื่องพังได้เราต้องหยุดรถก่อน
มันเบรกดีเกิน
เบรกดีเพราะไปแต่งเบรกมาเลยอันนี้ผมก็เทสคันนี้จบแล้วนะสำหรับ คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปเทสไอ้คันนี้ของผมแรงที่สุดของผมแล้วนะ มันเป็นรถขับหน้านะครับ เฮียแป๊บเดียววิ่ง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบโคตรเร็วอะ เดี๋ยวนี้ผมจะมาไอ้กาแฟมึงมาดูกูโหลดเตี้ยได้มึงมาดู นี่ก็เป็นโชคลมนะคงจะโชคลมไม่ใช่ไฮดรอลิกนะ ผมจะโหลดเตี้ยนะ ติดพื้นนะ ติดพื้น เดี๋ยวผมจะบอกนะมันจะไม่ถึง3 วิไม่ถึง2 วิด้วยมั้ง
เป็นไรเนี่ย
อันนี้เบรกมันไม่ดีนะ โหลดเตี้ยไงรถมันติดพื้นเนี่ย 0 ถึง 100นะจะเร็วขนาดไหน โอ้ยไอสัตว์ไม่ถึง1 วิเลยมั้งน่ะมึงคอยดูนะ อ่ะ 1 2 3เฮ้ยแป๊บเดียว500นี่ก็เป็นรถที่เร็วเร็วโคตรโคตรเลยนะออกตัววิ่งเป็นร้อยแล้วนะ
นี่ตำรวจ
นี่ก็รถ อันนี้ก็รถที่เร็วที่สุดของผมนะ
ตำรวจคนสอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะโหลดเตี้ยก่อน เอาผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบาย